ผมเป็น
นี่เขาเรียกวัดเลยวัดกลาง
วัดกลาง
วัดกลางเนี้ย
นี่นี่
วัดสละลอย
นี่แต่แต่นี้
วัดกลางสละลอย
นี่สะวัดกลางสลาลอยแต่นี้สร้างไหม
รู้รู้แหลมทองรู้แหลมทอง
นี่
รู้วัดรู้หินลายตรงนี้
อ๋อครับมีวัดหินราย มีวัดกลางสลาลอยแล้วก็
นี่นี่ที่วัดนี้
วัด
เขาลงต่อนี่
โลกลอยนั้นครั้งที่สามที่สี่
วันนั้นเรามาตอนผมมาอยู่แกอยู่วัดกลางนี่ครับ
อืมนี่วัดกลางนะ
เออ
กลางสละลอย
ประวัติ ประวัติศาสตร์จากดูน้อยๆกันแล้วพอเคยมาเดียว
อาจารย์นะสว่าพระไทยมาสร้างวัดให้อยู่
ครับ
ถ้าพระมาไม่ให้อยู่
โอ
เดี๋ยวจะแบ่งคนแบ่งวัดแบ่งบ้านกัน
้ เดี๋ยวนี้นี่ใครประจำอยู่ อ่า
นี่ที่อาจารย์ผม ผมถวายอาจารย์นราชไว้
โอ้ครับ
ขณะท้ายรุบรุบเอาหมดรุบหมด
โอ้ทำไมโอเคเขาหยุดใช่ไหม
ครับ นี่สร้างให้ปูมาปูอะไรหมด
อ๋อครับ
ถ้าว่าพระไทยมาสร้างวัดหรือมา ประจำอยู่แค่วัดนี้จะให้
ได้ ได้โอเคโอเค
ได้ได้ถ้าว่าพระมาไม่ได้พระมนไม่ได้
โอเคครับอ๋อดีดีนะหลักทราบอ่ะ โอ้หลักทราบไว้ดีมากเลยครับ
ฮัลโหล ป้า ไปอยู่แล้วนะ ป้า ติดต่อ
ใช่ใช่ครับเออไทยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบัตรโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
แต่ในตลาดบูธมันเล็กแต่ว่าคนห้าสิบหกสิบคนเป็นร้อยเขามาค้าบูธนี่กัน้
โอ ครับโอ้
แต่บัตรเลยละตลาดบัตร
นี่โบ๊ทไทยเรานะ
บูธ ฮะ
นี่ก็เหมือนโบ๊ทไทยเราดั้งเดิม พระอะไรสร้างไว้นะ
นี่พระลืม
พระเริม
พระลืมที่ที่
หลวงปู่หลวงพ่อเริม
เดิน แต่ก็ไม่มีแล้วเนี่ย
โอเคก็ต้องเสียนะ มีเดิมอ่ะหรือว่าพระเก้ามาไหม
ไม่รู้แต่ว่าแกตกแป้งว่ะ แต่แค่นี้ก็ตกแป้งไม่ทำไม่
โอ้
พระอาจารย์มาแล้ว
คนไทยนู้นไม่ใช่หยุดมา
ครับครับ แต่สวยนะ นี่โบสถ์ไทย แต่โบสถ์ มันมาไหมไหม อืม
ฝ่ายนี้ห้าหกสิบกว่าพันฝ่ายนี้ห้าหกห้าเก้า
อะไรนะครับ
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายนี้ห้าเก้า
โอ้หนูห้าเก้า
ห้าเก้าฝ่ายฝ่ายนี้ห้าหกสิบล้านตัวตัวพัน
โอ้
ต้องพัน
อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นหมดเลย
ทางตรงกลางไม่ง่าย
โอ้ครับ
ฝ่ายนี้ รู้ตักทางเว้นไปทางนู้น ของเขาของเดิมของของเดิมของแต่ลืมตั้งแต่
ของเดิม
ทาง
เออ
พระรู้พระรู้พระพระอาจารย์รู้ โอ้ยสามสิบปีแล้ว ฉะนั้นเขาตกแต่งไว้นะของคน ครูมันมาแล้วเขาตกแต่งไว้
อ๋อก็คือนี่ก็คือ
ตกแต่งไว้วัด
ไทยจะมา คนไทยเราจะมานั้นก็สามารถที่จะมาบวชได้เลย
คนมาก็สว่าไม่พอแค่ไหนได้คนห้าสิบเป็นร้อยต้องมาค้าโบสนี่
อ๋อเลยไม่พอ อืม
แล้วมาเขาเขาโบสมันเล็ก นี่ก็มาโบสนี่มาห้าสิบเป็นร้อยของขาขาโบสนี่
อายุประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบได้แล้ว
สามสิบได้นะ
ครับสามสิบได้ นี่
ครับ
ทางไทย
นี่ก็โบสถ์ไทยที่หลังเคียอีกหลังหนึงนะครับ อืม
กว้างกว้างแหละกว้างแหละครับ
สามสิบว่านะหลังนี้ครับครับ
ครับครับ เดี๋ยวผมนั้นเลย สามสิบหรือแค่ห้าสิบผมโอ้จะ
ไม่ใช่
พอพอจะเป็นครูไม่ไม่เข้ามาบวชในอาจารย์โลมนี่บวช เจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบ
ครับ
สี่สิบ สี่สิบสองสี่สิบสามเลยครับ
ประมาณนั้นนะสี่สิบกว่าปี
สี่สิบสี่สิบ
เออช่วยดูได้
ผมขาบวชนี่ก็อาจารย์โลมกลับเอาไปดับนี่
นี่ถ้าพระมาประจำ
ประจำไม่วัดสร้างวัดได้ไปเอาไปให้เอาไปนะสว่าพระมา
โอ้ได้นะอ๋อ ครับ พระไม่ได้เออก็ดีนะ
พระมนไม่ได้
ต้องหาพระไทยมาประจำก็เนาะเรา ให้เห็นการบ้านเมืองดีพระประจำ
มาว่าพระพระพระมาเนี่ยมัน มันจะแบ่งคนจะแบ่งพระกันแบ่งบ้านกันมาแต่ก็ไม่
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ยอม ให้ให้มายุ่งนะนะ
ใช่ใช่
ไม่ยอมให้มาสร้างวัดสร้างอะไรแต่ว่า
ครับ
คนไทยพระไทยได้
ครับ
ไม่ได้พระไอ้องค์ไปไหนเลยมันไป
พื้นที่วัด
นี่ก็วัดวัดโน้นก็วัดเก้าแล้วพุทธนะ
ในลังเคีย วัดสลาลอยนะวัดกลาง
อาจารย์สร้าง วัดสร้างอาจารย์สร้างสร้างตรงนี้ผมพอวัดนั้นเสื้อก็อาจารย์ลืม ตรงนี้อาจารย์ลืมสร้างตรงนี้
พุทธละ ตรงตรงโค้งนี้มาล้าง
ครูก็ได้
ตรงนี้จะมีคุดอีก
อืมครับ
บอกว่าพระมาเนี่ยวัน